สวัสดีครับผมก็ตอนนี้ครับผมเนาะ ผมก็อยู่ที่วัดปู578ครับผม ปูกับทั่วบันดวนนะครับเนาะให้ผมมาหาปูครับผม เพราะว่าเลขวิ่ง3ล้านมาแล้วครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ก็ให้เป็นแนวทางให้เก่าครับผม ตามไปหาปูครับผมวางวันนี้ เลขวิ่ง3ล้าน จะได้ตัวใดเนาะครับเนาะ
นี่คือเลขแปดทิศ เลขออก61หาร6
6
7
แมน
8 9 0 1 2 3 4 5 6 7ตรงกันออกบ่บัดนี้บ่ออก
ครับ
8 2เห็นบ่7กับ2ตรงกันเห็นบ่
ครับ
ออกคันสมมุติว่าเฮาเด่น2บัดนี้2นี่ต้อง นั้น72ต้องเป็น82ที่เอาอยู่นี่มาใส่2มันก็ออก82 72ตรงกันไม่ออก
ครับผมปู
63 ก็ตรงกัน71ก็ตรงกัน69ก็ตรงกัน50ก็ตรงกัน48ก็ตรงกันออกหยังบัดนี้58 นั่น
58 ครับผม
นี่คือสูตร
แม่นบ่
ปู่บ่ทันได้เคยให้ฟังซื่อๆฮะ
เอามันใส่ปู เอามันใส่สูตรน่ะ
เฮ็ดมาตั้งแต่เป็นเด่นพุ่นปู่บ่ได้เอามาใส่ซื่อๆ
<laughs> แม่นมาปู
เฮ็ดมาจะเป็นเด่นพุ่น ปู่บ่ได้เอามาใส่ตรงกันนี่คือบ่ออกมันสิออกกันเพียงแต่ว่า48บ่ออกไปออก58 นี่เห็นบ่
อ๋อ ครับผม
มานี่ เอามานี่58 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6นั่นมันตรงกันนะที่เก่าเห็นบ่
เสก ครับผม
บ้านนี้เลขมันเด่น6ได้บ้านนี้งวดก่อนเนี่ยเลขเด่น2แม่นบ่
ครับ
72บ่ได้ออก82นี่เห็นบ่
อืมครับผม
บ้านนี้เลขเด่น6ได้บ้านนี้ ผู้ยืน2นี่52ก็บ่ได้ได้แต่62ได้จังสี่เด้
64เดี๋ยวปู
ฮะ
64เห็นเด้ เลขพศไหม
6446มันมีบ่เลขอยู่นี่ว่างั้นบ่มีบ่หึ
บ่มีบ่มี
4664นี่มันก็
มันได้เด้ปู
มันเป็นบ่ได้ประหารมันโยมินมินสูตรนี่มันสิกินกันมินมินเท่านั้นเด้ มันสิกินกันมินมิน พัน7 72ได้บัดกัน73ตรงกันเห็นบ่
แม่น
ถัดมาก็คือ72หรือว่า62 92 94 92ก็ยังยากอยู่ นี่คือสูตรบาทนี่ก้อน61น่ะมันออกอีหยังล่ะ
ก้อน61
37เนาะ
ครับผม037ครับผมปู
3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4บ่ออก51
ครับผม
ออก61ทันทีเลยเห็นบ่นี่
แมน
นี่คือสูตรกากบาทที่มันตรงกันมันจะบ่ออกคันดับคู่ดับบนรับล่างเลยจะบ่ออกมันออก51บ่ออกออก61นั่นเห็นบ่
หกดึงเถอะครับโอ้ครับผมปู
บ้านที่7จะมันตกอย่างไร7มัน2มันออก5 5 7ล่างเนาะเมื่ออ่อนออก95เนาะ
เก้าหาครับผมเก้าหาแล้วก็มาหาเจ็ดครับผม
94เห็นบ่ตรงกัน
ครับผมบอก
ออก 95 ทันทีเห็นบ่นี่ล่ะนี่คือสูตร
ออกเก้าหาครับผม อืมครับผม
นี่ล่ะปูขายเคล็ดลับให้เบิ่ง
แมนบอ
ถ้ามันตรงกันมันจะบ่ออก
อืมครับผม
มันตั้งเลขหลักสิบบน
ครับผมปู
หลักสิบบนออก58ก็ตั้ง5ออก61ก็ตั้ง6ไล่ไปเลขเวียนไปธรรมดา คันมันตรงกันสูตรใดสูตรใดมันจะบ่ออกมันจะออกกันมินมิน72ออก82เห็นบ่
อืมครับ
มานี่เลขหลักของมันมานี่10บนนะมันนะ10บนมันจะมีอยู่8มีอยู่4มีอยู่2มีอยู่6นี่คือ10บน ผู้ใดไปซื้อเลขขี้คือตายเอ็ดเลขว่าหันก็ว่าเลขขี้บนแม่นว่าหลัก10ขี้
ครับแมน แมนครับ
มันก็มาหาเห็นบ่ล่ะนี่คือหลัก10บนนะ
หลักสิบบน มีแปด มีสี่มีสองมีหกสิปู
หลัก10สี่คู่
หลักสิบสี่คูหลักสิบบน
นะ ขันเก่งหลักหน่วยนะหามาใส่เลย
อืมครับผม2468ติปู
นะ
2468
มันก็เคยแบบเฮ็ดในเบื้องฟ้าเบื้องแล้วมันก็เคยออกน้ำกันอยู่แม่นบ่
แมนครับผมแมน
งวด37 57เนี่ยมันเคยออกกันอยู่นี่ เลข
อืม
อย่างหนึ่งก็คือคันมันไปหลัก10หลักหน่วยอาจจะอยู่นี่ก็ได้
ครับผมปูครับ
บางหันนี่ได้5ตัวเดียว5มี3มี5มี7มี9มี1มาหลัก10บน
ครับ
มันก็ออก58มันเป็นเลขขี้เห็นบ่
อืมครับผม
มานี่ก็เป็นเลขคู่มานี่
เลขคู่ติปู
นั่นปูว่างไปเห็นบ่ปูเด่น6เด้
เล่นหกติปู
ปูว่างไปให้ปูเด่น6 12 8เป็น96เลขวิ่งมากกับ6กับ2มันนี่
อ๋อ เลขวิ่งสามล้านเนาะครับผมเนาะ
6 1 เนี่ยมันตรงกันแล้วนี่ ขันมากกับ6 2โลด
นี่มาปู
นี่ 7ก็ตรงกันกับ3ขันมากกับ 7 2จังซี่ล่ะ
ครับผม อ๋อครับผม 72เด้
คัน8ได้บ่นี่85ประตรงกัน84มันก็ได้อยู่
ครับผมปู
83ก็ได้ นั่นล่ะ นี่คือสูตร
เลขวิ่ง3 ล้านที่ปู วิ่ง3 ล้าน6กับ2อ๋อ6 2อ้าวปู มิตรคูเนี่ยนี่คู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 
มีเท่าดิ
สองคู
มันบน
บ่ขี้คูบ่ปูกันนี่
นะ
บ่เป็นขี้คูบ่คือคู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 
ย้ำมันนี่คือของเป็นหลักของมันคือปูนนั่นเด่น6อยู่แล้ว12 8เป็น96เลขวิ่งมันมา6กับ2มานี่ย้ำมันไปน้ำกัน
อ๋อครับผมครับ
เลขนั่นเฮ็ดไปนั่นจังซั่นเฮ็ดไปนั่น ก็เฮ็ดไปจังซี่ เลขติดประจำเลขติดเลขหน้าข้างที่หนึ่งคือ7นั่นวะ
แม่นครับผมปู
7 8 9เลขคำนวณมานั่นบวกลบคูณหารแล้วมันได้2อยู่นี่
9 ครับ
นะ
อืม
7นี่ตัดล่ะ
ครับ
เลขหน้าเขาเคยบอกให้ฟัง
นี่เด้ตัดทีมปูตัวนี้
ตัวนี้นั่น ขันปูลงไว้ซื่อๆแต่ว่าอย่าไปเล่นหลายหลาย
<laughs> แม่นบ่ ครับผม
เอาพวก10 บาท20 บาท
อ๋อครับผมครับ
กันไว้ซื่อๆ แต่ว่าตัวมันสีเด่นมันมีเท่านี้ตัวเก่านี่ละ
แม่นบ่ปู
82 92นี่ละ
ตัวเก่านี่เนี่ย
คันบ่มากกระตัดทิม
ครับผม
มันก็เหลือ เลขบัตรนี้เลขมันมา6ได้บัตรนี้6กับ2ก็เลยเพิ่มเข้าไปมันจะเป็นตัวนี้ย่านมันเป็นตัวนี้
6กับ 2นะครับเนาะ เลขวิ่งตัวละ3 ล้านบาทครับผม
เลขวิ่ง 3 ล้านนั่น
ครับผม
นี่มันเป็นจังที่ มันออก6 1 7 6 1 6 3 1 3เป็น9 9 3เป็น2นั่นเห็นบอกฟังหันได้นี่
อืม
<coughs> เลขมา6 7 8มาหัน
แม่นแม่น
ตัด ก็มีเท่านี้ก็มาใส่2ออก8 2บานนี้มันก็ <coughs> 58 515 38 24สิบว่า29เนี่ยสิบดึงลงมาอยู่นี่
อืม
2ตัวเดียว
บ่ปู
ก็คือเฮ็ดให้เบิ่งอยู่พลาดยาก แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ได้7ก็ออก57
4 9
บาดนี้สมมุติว่าเลขสูตรนี่นะ มันเคยไปบนก็มีไปตารางก็มี
ครับผมปู
ก็เลยลัดใส่เลขวิ่งตัวนี้
อ๋อ
นั่นนะความหมาย
เลขวิ่ง3 ล้าน
วิ่ง3 ล้านก็เลยลัดใส่ไว้ให้
ครับผม
บาดนี้นี่เด้
62
12 8เป็น96นั่นนะ
ครับผมปู
ก็เลยว่าเลขนี่ เฮ็ดเบิ่งแล้วเนี่ย68มันมีเปอร์เซ็นต์เป็นได้ เพราะว่าเลขประจำวันนี่
ตัวไหนปู
มันติดเห็นบ่
อ๋อ
บางหันก็อยู่นี่นี่เห็นบ่อาหันมันแล้วก็นี่เลยนะเห็นบ่
823 ครับผม823 มัน 16
นั่นละจังว่าปูเอามาใส่หกเอามาใส่ดี
อืม
ตัวที่ไปที่มาของมัน
ครับผม823ดิ
มันก็เคยมาน้ำกันอยู่นี่61นี่เนาะ
แม่นครับผมปู
บ้านนี้วิ่งซ้ำลั่นมันมาหัวกับหนึ่งงวดน่ะนอกนิ้ว61 57เห็นบ่ไป
ครับ แม่น
บ้านนี้วิ่ง
อันนี้ออก 58
นี่ก็ออก5เห็นบ่หันมันบ่ออก59มันออก 58 บ้านนี้ก็อยู่นี่บ้านนี้8กับ2คันมันมาน้ำกันก็เคยไปได้คือกันแต่ว่า6นี่เอามาเสียบใส่เลยนี่
ครับผมแม่น อืมครับ
นั่นละมันเป็นเลข3ตัว
อันนี้เลข3ตัวนี่หลวงปู
มีเท่านั้นเลข3ตัวบ่เปลี่ยน
อ๋อ468 568 462 562แล้วก็เลข2ตัวมี นี่นะครับเนาะ 6268 ครับผม
ความหมายของมันนั่นมันเป็นจังซี่
นะครับวิ่ง3ล้าน6กับ2ครับผมเนาะ
2 5 8
นี่ครับผม
0 1 7 4 3 6 9 นี่ <coughs> ออกทั้งเทิงนี่แสดงว่าบ่ได้ข้ามมาจังซี่บ่ได้ข้ามไปจังซี่นี่ออกได้
นี่ก็เลขปูนะครับเนาะนี่ครับผม 92 ครับผม อ๋อ
มันบ่แม่นข้ามเสียนพระคันข้ามเสียนพระขึ้นมาจังซี่มานี่ไปจังซี่
ครับผม
แล้วก็ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ลงมานี่คือข้ามเสียนพระ
ครับ
อันนี้มันออกอยู่เทิงแสดงว่าเลขมันบ่ได้ข้ามเสียนมันออกอยู่เทิงเลยมันบ่ได้ขวมมาจังซี่มันบ่ได้ขวมมาจังซี่
อ๋อ
ว่าให้ฟัง
258อ๋อมานำกันเล่นนะปูเนาะ
นะ
นี่ครับผม258มาด้วยกันเลย
บ้านนี้ข้ามเสียนบ่บ้าน468 4 6
8
8บ่ข้ามคัน 4 8 6ผัดข้ามได้บ่นี่
ครับผม อ๋อครับผม
นี่คือจะว่าให้ฟัง5บาดนี้อยู่ไส5อยู่นี่
ครับ
6อยู่6อยู่พี่
ครับผม
5 6 8 5 6 8ได้เด้คัน5 5 6 8นี่มันบ่ได้ควมมากที่บ่ได้ควมไปจังซี่
ครับผม
มานี่4 6 2 4 6 2นั่นเห็นบ่มันบ่ได้ว่า 4 2 6 มานี่5
อืมครับผม แม่นครับ
6 2 5 6 2นั่นมันได้
ครับผม
มันบ่ได้ควมนี่คือเลขข้ามเสียนพระ258นี่แสดงว่ามันถือกมันบ่ได้ข้ามเสียนมันบ่ได้ควมมาจังซี่แล้วก็บ่ได้ควมมาจังซี่
ครับผม
มันออกอยู่เทิงเลย
อ๋อ นี่นะครับเนาะแคปหน้าจอครับผมตามนี้ครับผม
นี่เขาข้ามเลขข้ามเสียนพระก็เอิ้นนั่นน่ะ
ครับผมปู
มันจะผิดง่ายอยู่
สุดท้ายนี้ก็ให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าจบอย่าจนนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับผมขอให้ร่ำรวยเงินทองครับผมสาธุสาธุครับผม มาแล้วครับเลขวิ่ง3ล้านเนาะครับผมเนาะตามนี้ครับผมเงินได้6กับ2ครับผมเลขวิ่ง3ล้าน คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม